สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับแอดมินโรสนะคะ วันนี้แอดมินโรสก็พามาชมรถเช่นเคยนะคะ วันนี้อยู่ที่สาขา เก้าสิบเก้า นะคะ ลูกค้าหรือตรงข้ามกับศูนย์ฟอร์ดนั่นเองนะคะ อ่าก่อนถึงโรงเรียนเซนยอแซฟนะคะ ลูกค้าอยู่ฝั่งซ้ายมือนะคะ วันนี้แอดมินโรสก็จะพามาชมรถกระบะแบรนด์หลักนะคะ ลูกค้าก็จะเป็นปีต่ำหน่อยนะคะ คันนี้ก็ราคาไม่แพงนะคะ ผ่อนก็เบาๆนะคะ ประมาณ ห้าพัน กว่าบาทนะคะ คันนี้ถ้าใครสนใจสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ คันนี้เป็น Hilux Vigo Champ นะคะ ลูกค้าปี สองพันแปด นะคะ คันนี้เป็นตัว G นะคะ ลูกค้าก็สีสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ก็มีรอยขีดข่วนบ้างเล็กน้อยนะคะ ตามอายุการใช้งานของมันนะคะ ตามปีมันเนาะ ตัวนี้ก็เก็บสีเก็บรายละเอียดให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ลูกค้าแต่ว่าไม่ต้องกังวลนะคะ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนัก พลิกคว่ำ จมน้ำไฟไหม้อย่างแน่นอนนะคะ ลูกค้าคันนี้การันตีได้เลยนะคะ รถของเราทุกคันการันตีเลยนะคะ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักนะ อ่าตัวนี้ก็เป็นอ่าวีโก้แชมป์นะคะ ลูกค้าตัว G นะคะ คันนี้ราคาก็ไม่แพงเนาะสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะอ่าด้านหน้าของมันก็ออกแบบมาได้สวยกันเลยทีเดียวนะคะ ลูกค้า ในตัวไฟตาเหลืองๆแบบนี้เราขัดให้ใหม่ได้นะคะ ลูกค้าขัดให้แบบใสเลยเนาะไม่มีหม่นเลยนะคะ ตัวนี้แล้วก็ในตัวของกระจังหน้าของเขานะคะ ก็ออกแบบมาได้สวยกันเลยทีเดียวนะคะ เป็นสีโครเมียมนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นรังผึ้งนะคะ ลูกค้ามีตาสัญลักษณ์ของ Toyota อยู่ด้านหน้าอย่างชัดเจนนะคะคันนี้มีจมูก ไว้หายใจให้ด้วย <laughs> ด้านบนนะคะอ่า ก็ช่วยระบายอากาศช่วยระบายความร้อนจากด้านในนะคะคันนี้ก็ไฟตัดหมอกด้านล่างก็ส่องสว่างปกตินะคะ นี่ตามนี้เลยนะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูด้านข้างกันนะคะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ เริ่มจากที่ล้อนะคะล้อตัวนี้ก็เป็นล้อเดิมเลยนะคะ ลูกค้าจากโรงงานเลยนะคะ ตัวนี้เราไม่ได้เปลี่ยนนะ ก็แม็กก็เป็นแม็กแท้ของ Toyota เลยนะคะ ลูกค้าอ่ะแล้วก็ขยับขึ้นมาด้านบนไฟเลี้ยวตัวนี้เป็นไฟเลี้ยวตามดนะคะ ลูกค้าเล็กๆนะ ไม่ใหญ่นะคะ ก็ส่องสว่างปกตินะคะ แล้วก็ในตัวของไฟ ในตัวของกระจกมองข้างตัวนี้ก็เป็นสีโครเมียมนะคะ เป็นคนละสีกับตัวรถนะคะ ตัวนี้ประตูเปิดได้ปกตินะคะ ลูกค้าแคบก็สามารถเปิดได้ปกตินะ แต่ค่อนข้างแคบนิดนึง <laughs> อ่ะเดี๋ยวมาดูกัน อ่ะเดี๋ยวเรามาชมด้านในตัวรถนะคะ ลูกค้าอ่ะในส่วนของด้านในตัวรถนะคะ ก็จะเป็นโทนสีเบจนะคะ ก็จะมีความสว่างแล้วก็ดูกว้างมากยิ่งขึ้นนะคะอ่าสีเบจก็ทำให้สว่างตาเนาะคันนี้ก็ ประตูฝั่งด้านคนขับนะคะ ก็เช่นเคยนะคะ ลูกค้าตรงที่พักแขนนะคะ จะมีปุ่มปรับระดับของกระจก นะคะ ทั้งสองด้านซ้ายขวานะคะ ตัวนี้ก็สามารถกดใช้งานได้ปกตินะคะแล้วก็ขยับไปด้านในนะคะ ในตัวพวงมาลัยตัวนี้ก็ยังเป็นพวงมาลัยธรรมดานะคะ ลูกค้าเป็น พวงมาลัยสี่ก้านนะคะ เป็นพวงมาลัยธรรมดานะคะ ไม่ใช่มัลติฟังก์ชันนะตัวนี้อ่ะ แล้วก็ในตัวของ คอนโซลด้านหน้าทั้งหมดนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีดำนะคะ ลูกค้าอ่าด้านล่างเขาก็จะตัดกับสีเบจเนาะในตัวของเครื่องเล่นนะคะ ตัวนี้ยังเป็นเครื่องเล่นแบบธรรมดาอยู่นะคะ ลูกค้ายังใช้อ่ารับสัญญาณ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ได้ปกตินะคะ แล้วก็มีช่องใส่แผ่น ซี ดี ให้ด้วยนะคะหนึ่งช่อง โหมดต่างๆก็สามารถใช้งานได้ปกตินะคะ ตัวนี้เพิ่มเติมนะคะ ในตัวหลังคารถนะคะ ลูกค้า อ่าจะให้ดูนะ ตัวหลังคารถและก็พนักพิงด้านหลังนะคะ ตัวนี้ แต่งมาได้สวยกันเลยทีเดียวนะคะ เป็นหนังสีแดงสลับกับด้ายสีเหลืองนะคะ มีความสวยงามมากนะคะ ตัวนี้เปลี่ยนให้แล้วลูกค้าเดิมเปลี่ยนมาให้แล้วนะคะ สวยกันเลยทีเดียวนะคะด้านบนหลังคาก็เช่นกันนะคะ ใครที่ชอบก็เข้ามาดูได้นะคะ ลูกค้า ภายในนี่คือใหม่มากเลยนะคะ ด้านนอกก็สวยกริบกันเลยทีเดียว นี่ ส่วนเบาะแคปก็เราเปลี่ยนให้แล้วนะคะ ลูกค้าเป็นตัวใหม่นะ ตัวนี้ซื้อเปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูภายนอกกันต่อนะคะ ในส่วนด้านหลังของตัวรถนะคะ ลูกค้าไฟท้ายทั้งสองฝั่งก็ส่องสว่างปกตินะคะ และก็ในตัวของที่เปิดด้านหลังนะคะ ตัวนี้ก็ เป็นที่เปิดมือนะคะอ่าแล้วก็มีไฟเบรกดวงที่สามติดอยู่กับ ฝาท้ายด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นตัว G นะคะ มีสัญลักษณ์ ติดให้ด้วยนะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวดูภายนอกภายในกันแล้ว เดี๋ยวเราไปดูด้านห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้างนะคะไป มาดูห้องเครื่องกันนะคะ ในตัวนี้นะคะ ลูกค้าก็จะเห็นว่า ก็เดิมๆนะคะ ก็ตามสภาพของมันเนาะเป็นรถปี สองพันแปด แต่ทุกอย่างคือไม่ได้เคยแกะไม่ได้เคยแงะนะคะ ลูกค้ายังเดิมๆอยู่นะคะ ตัวนี้เครื่องใช้งานได้ปกตินะคะอ่าฝาครอบเครื่องตัวนี้ก็ยังอยู่นะคะ ตัวนี้ก็เป็นระบบ เอ บี เอส นะคะ ลูกค้า สี่ล้อเลยนะคะอ่า เอ บี เอส ทั้ง สี่ล้อนะคะ แล้วก็ในส่วนของ ของเหลวต่างๆ ตัวนี้นะคะ ลูกค้าไม่ต้องห่วงนะ ก่อนส่งมอบรถถึงมือลูกค้าเราเปลี่ยนถ่ายให้ใหม่หมดนะคะ ของเหลวต่างๆที่อยู่ในรถนะ แล้วก็เช็ค ระบบไฟระบบต่างๆนะคะ ระบบเกียร์ให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ไม่ต้องห่วงนะคะ ลูกค้าก่อนจะส่งมอบให้ลูกค้าเราดูแลให้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็มีรับประกันหลังการขายให้ด้วยนะคะ เราไม่ได้ทิ้งลูกค้านะโอเค หากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ แอดมินก็ขอฝากติดตามเพจเราไว้ด้วยนะคะ เราจะเอารถมาให้ชมเรื่อยๆนะคะ รถเก่ารถปีเก่ารถปีใหม่เรามีหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นไหนลูกค้าสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ รถสวยรถดีคุ้มค่าคุ้มราคาให้คิดถึงเรานะคะ ประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครนะคะ รถของเราทุกคันไม่แท้ไม่มีกอนะคะ ลูกค้าและก็ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุอย่างแน่นอนนะคะ การันตีได้เลยสามารถตรวจเช็คได้นะคะ ฝากกันไว้ด้วย แล้วก็ขอฝากไว้อีกเรื่องหนึ่งนะคะ หากลูกค้าสนใจรถกับทางเราจริงๆ อยากจะทำเรื่องจองนะคะ อันนี้ แนะนำเลยนะคะว่าจะต้องจองเป็นชื่อบริษัทเท่านั้นนะคะ หากลูกค้าโอนจองในบัญชีอื่นที่ไม่ใช่บัญชีบริษัทนะคะ ทางเราจะไม่รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นนะคะ ตัวนี้ก็ฝากดูกันด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวยังไงวันนี้แอดมินโรสก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะ สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย